อันดับโลกล่าสุดวอลเลย์บอลหญิงอาเซียนหลังจบศึกลูกยางซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า ที่โคราชการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า ซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์แรกที่ศูนย์การค้าเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด โคราชจังหวัดนครราชสีมาประเทศไทยโดยทัพนักตบลูกยางสาวไทยสามารถเก็บชัยเหนือคู่แข่งทั้งฟิลิปปินส์อินโดนีเซียและเวียดนามได้ทั้งสามเกมทำให้เก็บแปดคะแนนคว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จซึ่งหลังจบการแข่งขันเราลองไปดูอันดับโลกของทุกชาติในอาเซียนจากการประกาศอันดับคะแนนล่าสุดของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ เอฟ ไอ วี บี กันอันดับโลกวอลเลย์บอลหญิงชาติอาเซียนของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ เอฟ ไอ วี บี อันดับ ยี่สิบ ไทย หนึ่งร้อยหกสิบจุดสี่สอง คะแนนเท่าเดิมอันดับ ยี่สิบเจ็ด เวียดนาม หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดเก้าสอง คะแนนเท่าเดิมอันดับ สี่สิบหก ฟิลิปปินส์ เจ็ดสิบสี่จุดหนึ่งหก คะแนนขึ้นหนึ่งอันดับอันดับ ห้าสิบ อินโดนีเซีย สี่สิบแปดจุดเก้าห้า คะแนนตกเจ็ดอันดับอันดับ หกสิบเอ็ด สิงคโปร์ สามสิบเก้าจุดสี่เจ็ด คะแนนไม่ได้เข้าร่วมแข่งขันอันดับศูนย์กัมพูชาศูนย์คะแนนไม่ได้เข้าร่วมแข่งขันบทสรุปทุกอย่างสาวไทยคว้าแชมป์วอลเลย์บอลหญิงซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์แรกสรุปเงินรางวัลวอลเลย์บอลสาวไทยจบศึกลูกยางหญิงซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า สนามแรกลุ้นกันยาว ห้า เซตสาวไทยพลิกเกมแซงอัดเวียดนามศึกลูกยางซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า